Draw and draw.
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะก็เป็น clip แรกเนาะที่ได้มาทำ clip แบบมีเสียงพูดนะคะ ปกติจะมีแต่เสียงดนตรีเนาะ โอเค วันนี้อาจจะเป็นหวัดนะคะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เราจะมาใส่ตัวอักษรกันแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่ายากๆเราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่า channel นี้ทำไม่เป็นค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ ก็เราก็ไปคลิกที่ตัว T นะคะอ๋ออันนี้ในโปรแกรมIllustrator นะคะ พอเราคลิกที่ตัว T เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Font Size ค่ะ ก็มีไซส์ให้เลือกนะคะ เยอะเลย 72 ไหม หรือว่าถ้าใครที่แบบ อุ้ยมันเล็กไป เราจะคลิกให้มัน คลิกลากให้มันเป็นแถบสีน้ำเงิน แล้วเราจะพิมพ์เอาก็ได้นะคะ เอาสัก 130 ก็ได้ แล้วก็ Font Style นะคะ Font Style นี่ก็มีให้เลือกเยอะเลย แต่เราจะเลือก Bold นะคะ แบบหนา Bold Italic นี่ก็คือหนาเอียงนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะว่าจะเลือกอะไร เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่ Character นี่ก็เป็นชนิดของฟอนต์นะคะ เราก็เลือกเอาอะไรก็ได้เนาะ แต่ทีนี้เราจะเลือกมะลิค่ะ เพราะว่ามันสวยดี แล้วก็พิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกลูกศรสีดำค่ะ หรือว่า selection tool นะคะ คลิกเลย มันก็จะขึ้นเป็นสี่มุม 6 จุดนะคะ เสร็จแล้วเรารู้สึกว่าสีดำเราไม่ชอบ เราก็ไปที่ fill นี่ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกสี โอเค มาแล้วนะคะ ทีนี้ปกติเนี่ย เราจะใส่เงา แต่ปกติเนี่ย เวลาเรา Copy เราจะทำการ Copy โดยกด Ctrl ลัด คีย์ลัด <laughs> พูดผิดพูดถูก เราจะกดที่คีย์ลัดนะ โดยการกด Ctrl C Ctrl V แต่ในวันนี้เราจะใช้ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F นะคะ เราอยากรู้ว่ามันมาจริงไหมนะคะ คลิกเลือกเลยค่ะ คลิกลาก เห็นไหม มาแล้วนะคะ ถ้าเราจะแบบย้อนนะคะ เรากด Ctrl Z โอเค เราจะทำการใส่สีของเงานะคะ สีเทาเนาะ กดเลือกนะ เลือกแล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะ ชั้นของเงาจะอยู่ด้านบน เราก็จะส่งมันไปไว้ข้างล่างนะคะ จะใช้คีย์ลัดนะคะ ที่แป้นเนาะ ก็โดยการกด Ctrl F แล้วก็บอใบไม้นะคะ เห็นไหม มันจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการกดลูกศรเลื่อนนะคะ ลูกศรซ้ายขวาหน้าหลังนี่แหละ เลื่อน เลื่อนเอา ทีนี้ เอ๊ะ เรารู้สึกว่ามันตัวเล็กไป เราก็ใช้ลูกศรเนี่ยสีดำ selection tool นะคะ คลิกคุมทั้งหมด แล้วกดชิปเพื่อให้สัดส่วนของมันเนี่ยยังปกติอยู่ เห็นไหมคะ เหมือนเดิมแค่ใหญ่ขึ้น เราก็จะเห็นละ เราก็เห็นเงาของเราละ เห็นไหมคะ เราดูตรงนี้นะ ดูตรง fill พอเรากดที่สีชมพู มันก็จะเป็นสีชมพู ก็คือแปลว่าเราเลือกตรงนี้เอาไว้ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็นมุมสีมุมเนี่ย อันนี้คือเราเลือกที่ตรงนี้เอาไว้ ถ้าเรากดสีเทา ตัวเงา ตัว fill นี่มันก็จะเป็นสีเทา ถ้าเราจะเปลี่ยนอีก สมมติว่าเราจะเปลี่ยนสีของเงา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เอาเงาเข้มหน่อย ออกชมพูนิดนึง โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมา ถ้าเรากดจะเปลี่ยนสีของตัวอักษร เห็นไหมคะ เป็นสีชมพู เราดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า โอเค เห็นไหมคะ มันก็เปลี่ยนแหละ อันนี้ค่ะคือการใส่เงาตัวอักษรแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย